สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะ คลิปนี้นะคะมีไอเทมดีๆอยากจะมาแนะนำนะคะทุกคนก็คือจะเป็นน้องเซรั่มตัวนี้นะคะจากแบรนด์ Merci นะคะซึ่งเราใช้น้องมาประมาณ2อาทิตย์นิดๆแล้วนะคะคือน้องเห็นผลดีมากๆตัวนี้จะเป็น ตัวสีชมพูนะคะน้องจะเป็น Merci Skincare วิตามินซี Plus Glass Skin and Poreless Serum นะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจของน้องนะคะก็คือมีทั้งตัวแบบขวดแล้วก็แบบเป็นซองนะคะทุกคนตัวแบบซองเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยก็คือพรีเซนเตอร์เป็นพี่โยชินะคะสำหรับน้องตัวนี้นะคะน้องจะช่วยในการกระชับรูขุมขนนะคะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูอิ่มฟูดูอวบอิ่มนะคะคือมีความอิ่มน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าน้องตัวนี้เขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะคะคือเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่มีผิวหน้าแห้งนะคะแล้วก็มีปัญหารูขุมขนกว้างหรือว่าอยากได้ความหน้าใสอะไรแบบนี้ตัวนี้คือครอบคลุมมากๆทุกคนสำหรับสารสกัดของน้องเขานะคะจะมีบอกที่ด้านหลังชัดเจนเลยน้องจะมีโกลเด้นซีนะคะเป็นวิตามินซีที่จะช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นแล้วก็จะมีไฮยาลูรอนนะคะก็คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทุกคนให้ผิวดูอิ่มฟูให้ผิวดูแบบ มีความเด้งมีความแบบสดชื่นนะคะแล้วก็จะมีไนอาซินาไมด์และวิตามิน B3 นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยบำรุงผิวให้มีความดูเปล่งปลั่งนะคะทุกคนแล้วก็จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นดอกอิชิเนเชียนะคะตัวนี้แหละจะเป็นสารสกัดที่จะช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนนะคะคือวิธีการใช้เนี่ยทุกคนสามารถบีบน้องเนี่ย 1-2 หยดลงบนมือได้เลยนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะทุกคนน้องจะกระจายตัวได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะอย่างแบบสองเนี้ยก็คือบีบออกมา 1-2 หยดได้เลยนี่นะคะตัวเนื้อจะมีความ ไม่ได้เหลวไปซะทีเดียวน้องยังมีความเข้มข้นนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นเนื้อสี ขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ ทาลงไปแล้วนะคะให้ความชุ่มชื้นนะคะทุกคนแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะจะเป็นสัมผัสแบบลื่นๆนะคะทุกคนก็น้องตัวนี้นะคะทาได้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนอันนี้ก็คือทาให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะตัวเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคนแล้วก็พอทาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะได้ผิวที่ดูสุขภาพดีขึ้นมาเลยคือเขาจะให้ความชุ่มชื้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะทุกคนน่าจะดูฉ่ำแบบดูอิ่มน้ำขึ้นมาเลยคือจริงๆน้องตัวนี้เราแอบชอบด้วยนะเพราะว่าตอนที่ทาก่อนแต่งหน้าทุกคนเขาจะให้ผิวที่ดูมีความชุ่มชื้นหลังจากทาเสร็จนะคะก็คือมีความชุ่มชื้นมีความฉ่ำน้ำแล้วพอเวลาเราแต่งหน้าทุกคนผิวหน้าก็คือจะดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นภาพ before after นะคะหลังจากที่เราได้ใช้มา 14 วันนะคะทุกคนก่อนที่จะใช้เนี่ยนะคะจะมีความดูหมองคล้ำมีความดูโทรมหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ มีรูขุมขนที่เห็นได้ชัดนะคะ จริงๆเราอาจจะไม่ได้รูขุมขนแบบกว้างมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เห็นได้ชัดถึงความรูขุมขนนะคะทุกคน พอหลังจากใช้ไป 7 วันนะคะ เรารู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยก็มีความเรียบเนียนขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเห็นรูขุมขนอยู่แหละนะคะ คือเพราะว่าเราใช้ในระยะเวลาที่อาจจะแบบไม่ได้นานมากสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าหน้ามีความกระจ่างใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ผิวแบบดูใส มีความดูอิ่มน้ำ มีความดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ใช้มา 14 วันนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความดูชุ่มชื้นแบบเห็นได้ชัดมากๆ แล้วก็ผิวดูสดชื่น ดูมีความสดใสมากนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความกระจ่างใสมากๆเลยจากก่อนใช้ที่เห็นว่าดูโทรมมากๆ แล้วรอยดำรอยแดงต่างๆเนี่ยก็มีความจางลงแบบเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนตัวรูขุมขนนะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่าผิวหน้าตอนนี้ดูเรียบเนียนขึ้นมากๆ ถ้าเทียบกับตอนก่อนจะได้ใช้นะคะ รูขุมขนมีความกระชับขึ้นให้ผิวหน้าที่ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลยนะจากก่อนใช้แล้วก็หลังใช้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้เลยนะคะ ทุกคน คือน้องตัวนี้รู้สึกว่าครอบคลุมมากๆนะคะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้างหรือว่าหน้าดูหมองคล้ำอยากได้ผิวแบบ glass skin นะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์จริงๆ มีแบบซองและมีแบบขวดนะคะ ลองเลือกดูกันได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะทดลองใช้นะคะ จะใช้เป็นแบบซองก่อนก็ได้ สามารถหาซื้อง่ายๆที่เซเว่นเลยนะคะ สังเกตที่โยชิไว้เลยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นแบบขวดจะเป็น 15 ml นะคะ ส่วนแบบซองจะเป็น 5 กรัมนะคะ เดี๋ยวราคาเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทุกคนลองไปเลือกดูกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ